สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมชนกสุขาภาเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาว Waruechaporn innurak เลขที่สามสิบห้าค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำโครงงานแผ่นชะลอความสุกจากธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีกล้วยเป็นตัวอย่างผลไม้สำหรับการทดลอง ใบยี่หร่าและขมิ้น วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีเครื่องชั่งดิจิทัล ภาชนะต่างๆ หม้อ ถ้วย ช้อนตวง ไม้พาย ช้อน กระดาษไข และแรปพลาสติกที่เป็นตัวเทียบตามท้องตลาด เครื่องปั่น ถ้วยตวง กระบอกฉีดยา เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสารที่ใช้นะคะ ก็จะมีกลีเซอรีนแบบ food grade ค่ะ เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ food grade ค่ะ และเจลาตินผงค่ะ เด็ดใบยี่หร่าค่ะ หั่นขมิ้นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำใบยี่หร่าและขมิ้นไปปั่นเป็นเวลาอย่างละหนึ่งนาทีเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวค่ะ ชั่งขมิ้น สามสิบ กรัม ตวงเอทานอลปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นำเอทานอลไปใส่ในภาชนะของใบยี่หร่าและขมิ้น หลังจากนั้นเขย่าเบาๆค่ะ นำตัวทดลองทั้งสองไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็จะนำสารทั้งสองมากรองผ่านผ้าขาวบางค่ะ ชั่งเจลาตินผง สิบ กรัมค่ะ ดูดกลีเซอรีน ห้า มิลลิลิตร ตวงน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทใส่หม้อค่ะ ตั้งไฟจนถึงอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส แล้วจึงเทผงวุ้นลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มใสและอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ก็จะใส่กลีเซอรีนลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พักจนอุณหภูมิเหลือประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วเทลงบนถาดที่มีกระดาษไขรองไว้อยู่ค่ะ ต่อไปก็จะทำเช่นเดิมกับสารสกัดจากใบยี่หร่านะคะ ตวงเจลาติน สิบ กรัมค่ะ ดูดกลีเซอรีน ห้า มิลลิลิตรค่ะ ดูดสารสกัดใบยี่หร่า ห้า มิลลิลิตรค่ะ ใส่กลีเซอรีนลงไปค่ะ และใส่สารสกัดจากใบยี่หร่าค่ะ เมื่อพักให้เย็นลงแล้วก็จะเทใส่ถาดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแผ่นชะลอความสุกจากขมิ้นค่ะ ตวงเจลาติน สิบ กรัมค่ะ ดูดสารสกัดจากขมิ้น ห้า มิลลิลิตร ดูดกลีเซอรีน ห้า มิลลิลิตร ใส่ผงเจลาตินและคนจนน้ำเริ่มใสแล้วจึงใส่สารสกัดจากขมิ้นค่ะ เมื่ออุณหภูมิเย็นลงก็เทสารสกัดจากขมิ้นนะคะ ลงในถาดค่ะ พักจนแผ่นฟิล์มเซ็ตตัวเป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ กล้วยชิ้นแรกก็จะห่อด้วยแรปจากท้องตลาดค่ะ ห่อด้วยแผ่นฟิล์มที่ไม่ใส่สารสกัดค่ะ ห่อด้วยแผ่นฟิล์มจากสารสกัดใบยี่หร่าค่ะ ห่อด้วยแผ่นฟิล์มสารสกัดจากขมิ้นค่ะ นะแม่นะ นำทั้งสี่การทดลองไปใส่กล่องที่ปิดสนิทค่ะ
อาจจะโดน
ไปตัดอย่าให้มันเห็นได้ไหมวะ
การทดลองหลังจากทดลองใช้แผ่นฟิล์มชะลอความสุกจากธรรมชาติ ตัวเทียบก็คือกล้วยนะคะ เห็นได้ว่ากล้วยที่ห่อด้วยแรปห่ออาหารเนี่ยมีความสุก แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกล้วยที่ห่อด้วยเจลาตินเปล่าค่ะ มีความสุกประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ กล้วยที่ห่อด้วยขมิ้นเนี่ยมีความสุกประมาณ แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ กล้วยที่ห่อด้วยใบสะระแหน่เนี่ยมีความสุกประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ